เอา
บรรยากาศที่พี่น้อง
เรื่องสิไปต่อคิวเห็ดผมได้บัดนี้
อ๋อต้องหลังไอ้ตุ๋ยจานมาแม่ข้านวดนี่
เอา เออจ่ายคิดภาษีเด้เออ
จานมาแม่ โอ้ย
เอาเสียงโต
คือเอาแห้ง
ผู้บ่าวแอบทายกัน
น้องเคสนะจ๊ะน้อง
เบิ้
บอกตอน
เคส
งชุดเพิ่นค่ะ
โอ้ยเบื้องหลายมาได้เพื่อสิเห็น
บ่แมน ชุดแบบรจนาหันหามาเงาะป่าอย่ามาจับที่หลัง
น้องตรีจ้า
เออมากหยอกกัน
บรรยากาศจ้าบรรยากาศ
น้องตุ้ยตอนนี้ก็
น้องตุ้ยแต่งหน้าเสร็จแล้ว
อ่าช้ำไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้
พี่ดีก็สัมผัสเรื่องตุ้ยเนี่ยฮะ
แม่
คิดอะไรกับน้องตุ้ยไปเนี่ย
แม่เทาอยากลูกเขย
เออ
ว่า
แม่เทาอยากลูก
อันศาสตร์วังหันเป็นแม่เทาตอนนี้เพิ่นอยากเห็นหนวดให้แค่แม่ละคร
โอ๊ตโอ๊ตไปให้จอนะไปให้จอนะให้จอนะ
แค่แม่ละครตอนเหนือเขาก็จะว่าแม่เทาอยากหลบเลย
เลิศสื่อตัวไม่บอกจำได้ไหมโอ้โหน้องน้ำตาลนะคะสวยมากนี่แม่
โอ้ยโอด
อะไร
อุ้ยเสือฉันซื้อเสือของฉันตัวนี้
เออ
อย่าลืมถ่ายรูปเด้อ
อันนี้ก็เป็นน้องเคสนะคะ
ตุ้ยกินเว่
เราก็ไปแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ล่องสุดกินเว่
คนสวยจากคนสวยจากอุดรวะนี่
เรากินเว่
น้องโกกิจ้าน้องโกกิ
เว่กิน
บรรยากาศจ้าบรรยากาศ
กินเว่ไก่กินไก่เลยบอกกินไก่
มาแม่เดี๋ยวพูดเยอะค่ะ เสริมสวย
โอ้คือหลูกคำเถอะเนาะแม่
เออให้แม่แต่ง เออ
น้องตุ้ยจ้าน้องตุ้ย
ให้แม่นั่งก่อน
เพราะว่าแม่สิแต่งผู้สุดท้ายเป็นหยัง
โอ้รูปรอเลยวะ
แต่งหน้าเป็นหยัง
หูบอแต่งหน้าสดมันแต่งง่าย
เอา
ตอนนี้ก็กำลังมีดราม่านะคะ
มันเก่ง
เกี่ยวกับน้องน้ำตาล
เอาเอามาเอาเอา
ทุกคนอย่าดราม่านะคะ
ตุ้ยเป็นนางบ่
เพราะว่าทุกโอ้ยหลัง
เออ
แต่มันหนวดขึ้นที่หลัง
อีแม่ขึ้นมาตันแบบเป็นไล่ๆ
เอาให้จอดดีดอกก่อนมันสิบ่งาม
น้องตาลนี้ก็ขึ้นแสดงนะคะวัน
บรรยากาศในการ ก่อนไลฟ์ครับพี่น้องบรรยากาศในการไลฟ์สดครั้งที่ 14 นะครับ
มีคือว่าถ่ายเอาที่ตอนแต่สุดใจแดงในเจ้าหน้าที่โอ้ว่าสิบนาทีคือ
นักแสดง นักแสดงอาวุโส
หมุนไปห้างวัดทุกคนเลย
เอาเห็นอย่างวันนี้
คือยายจื่นอยู่เด้ใส่วิก
ฮะ
เออเอา
อันนี้
แต่งหน้า
อ๋อเมซีรี
เนื่องจากว่าเราจับฉลากเราได้คิวสุดท้ายในการแต่งหน้านะคะ
บรรยากาศจ้าบรรยากาศนี่
เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ค่ะคุณเริ่มแต่ง
เสียต้องครับเสียต้องเอ้ยกเขียวลูกมันได้เสียแสดงไหมครับวันนี้เสีย
อือ
วันนี้แสดงอะไรครับ
ฮะ
แสดงเป็นคนทำยังไงเขาดิ
ทำยังไงครับเอ้ยไม่บทบาท
ไม่ใช่เขาจะทำหน่อยเดียว
ไม่บทบาทหยังดอกบ่บ่ร้องเพลงก็บ่เป็น
เออทำยังไงครับปอแก้งเดียว
ร้องเพลงก็บ่เป็นกับเพิ่นเด้เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเด้ครับ
เอ้ยคือเขาเรา
เป็นแต่แนวเดียวตัว
ฝากไว้ได้เลยฝากช่องครับพอแล้ว
มันบ่ มันบ่มีมันบ่มี
เอาฝากช่องนะฝากช่องนะเสีย
ของของของรู้เจ้าบ่นี่
ตบรอยเราลัดพี่น้องอ่าสุดยอดครับผม
ครับผม ช่องน้อยร้อยล้านพี่น้อง
สี่วันนะครับผมหนึ่งหมื่น subscribe นะครับผมสี่หมื่นหนึ่งหมื่น subscribe พี่น้องนะครับ โอ้สวย
ปังอยู่ปังอยู่ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้อง
สวัสดีผู้ใหญ่บ้านด้วยครับ สุดรอนะครับผมโอ้ทรงผมนี่คือเท่คือเจ้าอะ
เรียบร้อยแล้วนะคะทำผมเสร็จเรียบร้อย
พ่อรู้สึกยังไงคนนี้เป็นนางรำ
ยูทูบเบอร์แปดช่องแล้ว
ทำอะไร
ยูทูบเบอร์ซาไซอย่างไรยูทูบเบอร์
มุกกะเลียไงมุกกะเลียอันนี้ท่าไหนครับ
ยูทูบเบอร์ซาไซยายันครับ
อันนี้ก็คือ
ป้าพิสดาร
ผ้าพิสดารพี่น้อง อันนี้คืออาวุโสสุด
เอาก็ถึงมาตั้งเลย
เป็นย่ายเป็นเป็นแม่ใหญ่เออเป็น
ปากโกกิ
อืม
แม่ใหญ่ก็แสดงว่า
ตอนที่ใส่แบบ ตอนที่ใส่แบบโมฟูแบบถ่ายรูปว่าแบบฮามากชอบมากช็อตนั้นน่ะ
ใช่ไหม
บรรยากาศครับผมบรรยากาศบรรยากาศ
อืมวลีเด็ดอะไรแม่
อาจสิได้ใส่อยู่
สาวเกาะกลาง
สาวเกาะกลาง
บรรยากาศจ้าบรรยากาศ
สาวเกาะกลาง
ทุกที่เกาะกลางในอำเภอเลิงเป็นของคุณแม่จูดี้ไปแล้ว
ไปหมดทุกที่ค่ะ
อันไหนที่ไม่ไปคือยังไม่หมานั่นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
หกแยกบ้านช่างมิ่ง
สวยป่ะพี่น้องโกกีได้นี่น้องโกกี
เอออะไรแบบ เมาอยู่หกแยกที่เขาเหลียวสว่างเอา
น้องโกกีจ้า
ไปหลับยังเหรอ
มีรถไฟมาจอดไว้รับไม่รถ
เขามาขอเอา
แล้วมาขวา
พี่พี่เศร้าแล้วเหรอ
เราแล้วเออ
เสียงลง
ตำนานเรื่องเยอะเนาะ story เยอะเนาะ
บรรยากาศจ้าบรรยากาศบรรยากาศ
เขาเรียกว่าคนแบบมีประสบการณ์เยอะ
ทำไมน้ำตาลสวย
หน้าเน่าเหรอ
ไอ้ยังไงไอ้ยังคือขอพ่อดิคนนี้คือขอพ่อเลยแพงพ่อบ่ไก่ผู้สาวอะไรบ่ไปไหนอย่าไป อย่าไป ต่อไปต่อไปต่อให้ป๋าไปคุยกับสาวหน่อยเร็ว ให้ป๋าไปคุยกับสาวก่อน เอ้าคือสิแพงเอาแกโอ้ยพ่อมันแก่ผู้สาวไปไปนั่งมึงที่ไหน
นี่ไม่จับจังไหนพอ
น้ำพอดินี่น้ำหวงพอดินี่นั่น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 
น้องต้อม อ๋อน้องต้อมประสันมากกี้
มาเร็วให้ให้ป้าป๋าคุยกับสาวหน่อยเร็วให้ป้าป๋าคุยกับสาวหน่อยมามานี่มาเร็วเร็วเร็วหวงนี่นี่หวง
กี้อยู่ไหนเนาะ
ให้ป้าป๋าอยู่กับสาวหน่อยเร็วให้ป้าป๋าคุยกับสาวหน่อยเร็วเร็วโอ้ยอ้าวครับผมเราได้โอกาสสัมภาษณ์ตุ้ยนะครับผมน้องตุ้ยครับผม
ครับผม
เป็นไงครับช่วงนี้ดราม่า
ดราม่าอันใด ดราม่าอันใด
อ้าวพี่ไปถามอะไรเยอะไปถามว่าคนไหนสวย
โอ้
ฮะ
ดราม่าก็ เราก็ปล่อยผ่านไปนะครับ
คนไหนสวยบอแมนผู้ใดตื่นสวยไอ้ถามนั่น
ฮะ บ่มีคนตื่นสายบ่มี
บอ ไอ้ไม่ได้ถามเรื่องดราม่าไอ้ถามว่าคนไหนสวย
บ่
คนไหนตื่นสวย้ไงหยอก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 ปล่อยผ่านไปแล้วดราม่าแล้ว
โอ ฮะ
ดราม่าก็ปล่อยผ่านไปเนาะเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะคนเรามี
แม่นครับ ก็มีแต่แฟนคลับอะสร้างขึ้นมาเอง
อ่า คนเรามีความคิดเป็นของตัวเองนะแต่ละคนเนาะ
แม่นครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าไปคิดกันแล้วเนาะ
เราก็ปล่อยผ่านไป เราก็เฮ็ดชีวิตตามปกติของเราต่อไปครับ
อ่า คือคือส่งไอ้กันนะเขายังได้ไอ้ขึ้นหมูขึ้นมาตัว <laughs> ไอ้ยิ้มรับเลยไอ้ยิ้มรับเสมอเลยไอ้หัวควนผมเนี่ย
ยิ้มให้อย่างเดียวติ
โอ้ปะข้ามึงมาคุยกูยังก็ด่าโอ้
คือด่าคักแท้
ย ก็ด่ากับใครที่พี่น้องก็อยู่ไอ้ผ่านก็นะ
ครับผม
เราผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะโอ้คือรอเลยมึง
บ่ทันแล้วอยู่
อ่า นี่คือยินข่าวว่าสิบ่เอาแล้วบ่ซีวิก
ฮะ
ซีซีวิกบ่เอาแล้วแม่นบ่
อู้ อยากได้ BM ครับ
สุดยอดว่าบีเอ็ม
สุดยอด
เนาะโหดเนาะ
ทางวืดวืดวืดเลย
ถอยถอยกับถอยกับช่องถ้าพิเศษนี่มันมันยังถอยเองบ่
ฮะ
ถอยกับช่องเองไหมแบบเขาอยู่เสื้อถ้าพิเศษมันยังถอยให้เอง
แม่น แม่นครับ
ถ้าไม่พิเศษก็คือบ่ได้อ๋อโอเคครับผมน้องตุ้ยครับน้องตุ้ย
ครับผม
น้องเคสแซนน้องเคส
ว่างหั้นยืนอยู่นี่ไปไสล่ะบุ
ว่าบ่ได้อยู่ในสายตาตลอดบ่
เพิ่น ฮะ
อาจารย์
บ่รู้คือกันอันนี้
นี่โอเคครับผมบรรยากาศพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ วันนี้พี่คิงแต่งวันนี้พี่คิงเล่นเป็นตัวละครอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
เป็นยาย
เป็นแก่มากไหม สวยหรือว่าอ๋อ
ก็แก่ แก่ตามอายุเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
นะคะ
แต่ตามอายุก็ไม่แก่เท่าไหร่หรอกเพิ่งสามสิบกว่านิดๆ
กำลัง กำลังเป็นสาวค่ะพี่น้อง
กำลังน่ากิน
กำลังเป็นตะกิ่น บักพร้าวกำลังมั่นพี่น้องคะ
และสดเสร็จมีอะไรกินไหมครับ
อะไรนะคะ
และสดเสร็จมีอะไรกินไหม
เอ่อ อาจจะกินยังไม่ได้ค่ะเมื่อนี้ควันอาจจะออกหลัง
โอ้ยหนักหนัก
วันนี้สามโชว์นะคะ แบบต่อเนื่องนะคะ
ใช่ไหมครับโอ้หนักหนักเลยนะนี่
ซึ่งเราก็ซ้อมเสร็จเมื่อคืนตอนประมาณตีหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเตรียมชุดเตรียมอะไรก็ประมาณเอ่อตีสามพี่น้องเมื่อคืนนี้สลบ
โอเค ครับผมวันนี้ก็เต็มที่นะครับพี่คิง
ก็เต็มที่ค่ะ
ครับผม
รอชมกันหน้าเวทีค่ะ
รอชมกันเลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ผมรอชมเลยนะครับ ผมรอชมได้ไลฟ์สดครั้งที่สิบสี่นะฮะโอ้ยเอ้ยเล่นอะไรกันอะบรรยากาศครับบรรยากาศ มาให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศเวทีครับครับกำลังเถื่อมแบบสวยนะครับแล้วบรรยากาศ ห้ามบันทึกภาพและเสียงโดยเด็ดขาดนะครับ ก่อนไลฟ์นะครับผมมีป้ายติดไว้บอกด้วยนะครับ อืมเรามาดูเพื่อนเพื่อนจอนหน่อยนะครับ
เฮ้ยจุนที่สวย
จูนเล่นเป็นอะไรครับ จูน เล่นเป็นอะไรคะ
รอดูจ้ะ
เราดูใช่ไหม
รอดูจ้ะ
เล่นเป็นตัวเองไหม
ตัวเอง
อ่าเล่นเป็นกระเทยเถื่อน
อืม
กระเทยทมินไม่ใช่ใช่ไหมโอ้สวยๆเลยนะสวยนะนี่ชุดนี่
สาวเหนือเจ้า
สาวเหนือล่ะผมบอกนะว่าเหนืออำนาจ
ก็เหนืออำ
เหนืออำนาจสิ่งใด
เนี่ย
เราจะเท่าน้องจูนนะครับ
งามบอพี่น้อง
พี่น้องก็สิว่างามอยู่แล้ว
ที่แรกว่าสีไทยเลยล่ะ เป็นข้าเจ้าไทยแหละก็เลยว่าไทย
ยูทูบเบอร์หลากหลายนะครับผมซาซายายังนะครับ
หลายคน
แปดสิบแปดซองพี่น้องแปดสิบแปดซอง
ความอดเยาเข้าไปนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่คิงนะครับผม
ปังปุริเย
ขอบคุณนะครับ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ เด็กๆทำอะไรกันเนาะในออฟฟิศเฮ้ยทำอะไรลูก เล่นรายการเล่นรายการออกมาออกมาค่ะเล่นอะไรกัน เฮ้ยอย่ามาของพังลูกของพังไม่เอาไม่เอา ของพังนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมก็ยังลูกอ่ะมาขี้อ่ะป้าป๋าไปไหนป้าป๋าไปชอบสาวแล้วนะ
ไม่ใช่
สวัสดียัง สวัสดีค่ะวันโอ้ยเมื่อยเมื่อยสวัสดีค่ะโอ้ยเอาสวัสดียังน้องพลอยสวัสดียัง
สวัสดีค่ะ ช่องน้องพลอยไม่เป็นค่ะ และก็ช่องบ่าวนนท์ชาแนลค่ะ
เออ เอาช่องอะไรช่องอะไรกันนี่สวัสดีค่ะช่องอะไร
ช่องเอามากินชาแนลแล้วก็พ่อเอิญแล้วก็
โอ้ย
โอ๊ตเจ็บชาแนลแล้วก็
แล้วก็
พ่อจำน้อยล้านชาแนล
จ้าโอ้มีหมดหลายช่องเลย
ครับที่ด้วยชาแนลด้วย
จ้าอุ้ยพี่น้ำตาลพี่น้ำตาลพี่น้ำตาลฮะเฮ้ยป้าป๋ามองพี่น้ำตาลนะ
หนู งานเนี่ยดีไหม
โอเคครับพี่น้องที่ไหนกันเดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศนะครับผมก่อนขึ้นเวทีให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะครับ โอเคครับผม